มึงเขาให้คนผิวดำมาเล่นน้ำด้วยเหรอ
ก็เพราะผิวดำหรือเปล่าก็เลยมาเล่นน้ำคนเดียว
สกปรก
ดูไม่ได้
รับ
ทำไมพวกเธอต้องด่าเราด้วยทั้งที่เราก็แค่อยากจะเล่นน้ำ
เอ้า
แค่นั้นเอง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แค่ถามเฉยปะ
เออ ก็ไม่ได้ว่าอะไรดี ก็เล่นน้ำก็เล่นไปสิ หรืออยากเล่นอีกรอบเอาหรือเปล่า
ก็
อยากเล่นอีกรอบปะล่ะ
เราก็จะออกจากน้ำแล้วเราไม่เล่นต่อก็ได้
วายเป็นไงล่ะเล่นน้ำสนุกปะล่ะ
ก็ดูสมดีนะ
ตลก
พวกเธอทำอะไรกันอะ ก็แค่ช่วยเพื่อนเล่นน้ำไงผิดตรงไหนอะเห็นอยากเล่นน้ำก็ช่วย
แกล้งเพื่อนแบบนี้ไม่ดีเลยนะ ใครเขาแกล้งคะก็เห็นอยู่ว่าเพื่อนอยากเล่นน้ำ
ไม่น่าล่ะถึงคบกันแค่3 คน เขาเน้นคุณภาพค่ะแล้วนี่มาเสลออะไรหรือเปล่า ถ้าเขาจมน้ำขึ้นมาพวกเธอจะทำยังไง
ถึงพวกเธอจะสนุกอะเพราะคนอื่นเขาก็ไม่สนุกนะ แล้วไงอะ
ใครส่ง
พวกหล่อนเป็นใครตามมาก่อนฉัน
เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับถ้าไม่ได้พวกพี่นี่ผมแย่มากครับผมบอกเลยเมื่อกี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นอะไรมาครับ
ก็ผมแบบว่าจะมาขอคำปรึกษาจากหมอพอดีไอ้เชี่ยแบบผมโดนบูลลี่จากที่โรงเรียนมาครับแบบ เพราะว่าผมดำอะครับผมควรทำไงดีครับหมอผมแบบ ไม่มีทางออกจริงครับ
เธอลองนิ่งเฉยไหมแบบว่า ลองหากิจกรรมว่างๆเวลาทำเพื่อผ่อนคลายอาจจะไม่ไปยุ่งกับพวกเขาก็ได้
ผมก็อยากทำอย่างนั้นนะครับหมอแต่แบบว่า ผมเคยนิ่งเฉยไปแล้วครับหมอแบบบางทีมันแบบ ไม่ไหวจริงๆครับหมอ
ลองปรับความเข้าใจกับเพื่อนดูอาจจะไปบอกเพื่อนหรือปรึกษาเพื่อนๆรอบข้างก็ได้ไปบอกครู ถ้าเธอมีปัญหาจนรับมือไม่ไหวอาจจะมาปรึกษาแพทย์
คำที่ หมอได้บอกผมในวันนี้นะครับก็จะลอง ปรับตัวดูครับเผื่ออะไรไม่ดีขึ้นเดี๋ยว ผมมาพบหมอใหม่นะครับ ขอบคุณครับ